กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับแบรนด์ไทย Go Inter อย่าง Run Stop นะคะเรียกได้ว่าเมื่อสักครู่นี้เรามาพูดคุยกันค้างกันไว้อยู่ด้วยนะคะ
ใช่ในส่วนของดรัมเบรกหลังใช่ไหมนะครับถ้าเกิด
ใช่ แต่เดี๋ยวก่อนนิดนึง
ใช่
สำหรับวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าจัดเต็มมาทั้งชุดขนาดนี้คุณผู้ชมคะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาหาเราได้เลยนะคะ สี่หกสี่สองสองหนึ่งหนึ่ง แน่นอนว่าช่วงท้ายมีอะไรพิเศษแจกให้แน่นอนค่ะ
นะครับก็ยังคงค้างกันอยู่ที่ดรัมเบรกหลังเมื่อกี้นะแหมเราหายใจหายคอกันนิดนึงเมื่อกี้ผมโหถามอยากรู้มากนะ
ค่ะ ติดลมมากพี่บอมติดลมมาก
สนุกสนานมากนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์แต่งที่มีทั้งสีสันแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับกลับมาที่ในส่วนของดรัมเบรกหลังดีกว่านะครับเมื่อกี้มันเป็นดิสเบรกหน้าไปแล้วในส่วนของดรัมเบรกหลังนะครับผมจะถามว่าในส่วนของการทำงานของดิสเบรกหลังถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วจะมีการทำงานแตกต่างจากข้างหน้ายังไงครับพี่
ค่ะ อ่า จ้ะ
ครับ ก็ถ้าเป็นดิสเบรกหลังนะครับ
ครับผม
ถ้าสังเกตเนี่ยของเราค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ครับ ของเราจะติดคาลิปเปอร์ให้สองตัว
อืม
อืม
ครับ
ครับ
เอ่อคาลิปเปอร์สองตัวเนี่ยครับทำงานพร้อมกันสองตัว
พร้อมกันเลยใช่ไหมครับคือไม่มีการว่าตัวแรกก่อนและตัวหลังก่อน
ใช่ครับ อ่าครับไม่มีครับ ก็คือที่ติดมาให้สองตัวเนี่ยมันทำงานพร้อมกันสองตัวนะครับ
ครับผม
ก็คือบางบางบางท่านบอกว่าเฮ้ยคาลิปเปอร์สองตัวเนี่ยตัวนึงเป็นเบรกมือตัวนึงเป็นเบรกเท้าหรือเปล่า
หรือเปล่า
อ๋อครับ
ไม่ใช่นะครับ ถ้าของเราเนี่ยถ้าสมเอ่อเราทำเบรกมือเนี่ยครับจะอยู่ข้างในที่เราเรียกดรัมเบรก
ครับ ครับผม
ครับจะมีเบรกมือตัวเล็กนะครับอยู่ข้างในตัวนี้
ครับอืม
แล้วก็เบรกเท้าเนี่ยจะทำงานพร้อมกันสองตัวเลยนะครับ
อ๋อก็คือว่าเบรกมือจะไม่ใช้คาลิปเปอร์จะเป็นดรัมเบรกด้านใน
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเบรกเท้าจะเป็นคาลิปเปอร์
ใช่ครับ แล้วก็ของเราเนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าของเราเป็นแบบน็อกดาวน์
อืม น็อกดาวน์คือยังไงครับพี่
คือถอดแล้วประกอบได้เลย
ไม่ต้องตัดไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเจาะ
เจาะ
ใช่ครับ ไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะ
ครับ
คือรถไม่เสีย
ไม่เสียครับ
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเออเราดีไซน์หน้าแปลนข้างหลังเนี่ยครับ
ครับ
เราดีไซน์หน้าแปลนเนี่ยมาเพื่อให้ประกบกับหน้าแปลนเก่า
ครับผม
ของรถ
ครับ
ก็คือคุณถ้าคุณเป็นอู่เองหรือเป็นช่างเองเนี่ยครับ
ครับ ครับ
สามารถถอดชิ้นส่วนออกมาได้ตัวเพลาตัวอะไรพวกนี้ถอดออกมาได้นะครับเอ่อตัวหน้าแปลนตัวนี้มันจะอยู่ติดกับตัวหน้าแปลนเพลาเลย
ครับ ครับ ครับผมเสื้อเผา
เปลี่ยน ชาเสื้อเพลาครับ ลูกปืนก็ใส่เข้าไปในตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่เอามาให้
ครับ ครับผม
เสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบไม่ไม่มีอะไรยุ่งยาก
ครับ
สายน้ำมันเนี่ยใช้สายน้ำมันเดิม
ครับ
สายเบรกมือใช้สายเบรกมือเดิมต่อเข้าไปเลย
ของเดิมได้หมดเลย
ของเดิมได้หมดเลยครับ
ครับอืม การติดตั้งถ้าเปลี่ยนจากดัมเป็นดิสเบรก
ครับ ครับ
ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับถ้าผมเนี่ยมีออกรถกระบะมาหนึ่งคันเลย
ครับ
ถ้าไปเนี่ยติดตั้งนานไหมครับ
อ่าไม่นานครับ จริงๆใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงครับ
เร็วมาก
ครับ
ก็อย่างที่บอกไงว่าไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเจาะไม่ต้อง
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะ
ประกอบได้ทันที
ดัดแปลง
ถอดเปลี่ยนได้เลย
ค่ะ
อืม
ครับผม
นะครับอืมแล้วก็มาไล่ไล่น้ำมันเอา
ใช่ครับ ก็เลยน้ำมันเบรก
นะ นะครับก็ทีนี้ ถามนิดนึง รถกระบะรุ่นใหม่ๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นแชมป์ อีซูซุนะครับ บี ที ห้าสิบ เชฟ หรือว่าจะเป็น Ford
ครับ
มีหรือยังครับ
เราตอนนี้ไล่มาแล้วค่ะก็คือ
ครับ
Isuzu อย่างตัว All New มีครบแล้วค่ะ
มีครบแล้วนะครับ
ทั้งจานขยายหน้าแล้วก็ชุดดิสหลัง
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัวอย่างวีโก้ที่บอกก็มี
อืม
ครับผม
แล้วเหมือนกัน
เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็กำลังจะไล่อยู่เรื่อยๆว่าอย่างตัวเชฟอะไรที่ออกมาใหม่ๆเราพยายามจะรีบทำ
นะ ครับ อืม
ผลิตให้ทำความต้องการของทางลูกค้า
คือจริงๆอะออเดอร์มีเข้ามาแล้ว แต่กำลังผลิตอยู่
ใช
ผมว่าทันนะครั่บ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรถกันซะส่วนใหญ่ <laughs> อาจจะมีมานิดๆหน่อยๆนะครับ ผลิตผลิตออกมาทันพอดีครับ ช่วงรับรถนะ น่าจะช่วงกลางๆปีหรือปลายปีนี้ก็น่าจะออกมาพอดีกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือในส่วนของดิสเบรกหลัง
ใช่
นะครับ อันนี้คือตัวดิสเบรกนะครับ ถ้าข้างหน้านะครับ อันนี้คือคาลิเปอร์
คาลิปเปอร์
ครับคาลิเปอร์
กลับมาในส่วนของคาลิปเปอร์นะครับ พูดถึงจานเบรกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงส่วนของการเปลี่ยน drum เป็น disc แล้ว กลับมาในส่วนคาลิปเปอร์ดีกว่านะครับ คาลิปเปอร์ของ Run Stop มีรุ่นอะไรบ้างครับ
ก็เอ่ออย่างตัวนี้เลยเนี่ยเราเรียกว่า อาร์ หนึ่ง
อาร์หนึ่ง
อาร์หนึ่ง
ค่ะเพราะว่าเป็นตัวรุ่นแรกที่เราทำออกมา
รุ่นแรกเลย Run Stop ห่นึ่งหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช ใช่ Run Stop หนึ่งเลยแล้วก็
อ๋อครับผม
เราก็ไล่มาเป็นตัว อาร์สอง
อาร์สอง
อาร์สอง จะเป็นสี
จะเป็นตัวนี้
ใช
นี่ตัวด้านหน้าด้านนี้นะครับ
่ ค่ะ อาร์ สอง แล้วก็จะมีตัวเมื่อกี้ที่ที่ทีแรกเนี่ยจะเป็นอาร์
ครับ
สาม
อาร์ สาม นะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมี อาร์ สี่
อาร์สี่ จะเป็นตัวสีแดงนี้
อาร์ สี่ ใช่ครับตัว
ใช่แต่
นะครับ
นี้ก็จะเป็นตัวใหม่ครับ
จะมีใช่ตัวใหม่เลย
ตัวใหม่เลย
หนึ่งสองสามสี่
ใช่
ครับผมอืม
ความต่างของแต่ละ R
ครับ จริงๆแล้วเอ่อลูกสูบคาลิปเปอร์เนี่ยครับขึ้นขึ้นอยู่กับเอ่อรถแต่ละรุ่นด้วย เพราะว่าอย่าง อาร์ หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ มันจะมีลูกสูบเดียว
ครับ
ครับ พอ อาร์ สอง จริงๆมันมันบังเอิญตรงที่ว่ามันไล่ตามชื่อ อาร์ สอง มีสองลูกสูบ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือว่าในส่วนของคาลิปเปอร์ปกติแล้วเวลาจะดันผ้าเบรกก็จะมีลูกสูบในในการที่จะดันผ้าเบรก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่หนึ่ง Run Stop หนึ่งเลยก็จะมีแค่สูบเดียว
หนึ่งค่ะ
สูบเดียวครับ
สูบเดียวก็คือดันดันข้างเดียวนะครับเพื่อที่อีกข้างหนึ่งให้ให้มาประกบกัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น อาร์ สอง
ก็จะมีสองลูก
มีสองสูบมี
ครับ
อืม
ทั้งข้างนอกข้างใน
ครับ
นะครับ ผมก็สามารถที่จะพอเหยียบแป้นเบรกปุ๊บน้ำมันเบรกไปก็จะดันทั้งสองสูบ
ครับ
ใช่
นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นไหนครับ เป็นรุ่น
รุ่นสุดท้าย
ครับ มี อาร์ สาม อาร์ สี่ ครับ อาร์ สี่ ก็จะเป็นสี่สูบ
สี่สูบ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วก็ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่สุด
ตัวนี้ค่ะ
เราเรียกเราเรียก
หกพอร์ต
อาร์ หก ครับ
อาร์ หก ก็จะมีลูกสูบหก
นะครับ
pot
หก pot
หก pot
ใช่
ครับผม
นะครับ คุณสมบัติของคาลิปเปอร์เบรกที่ดีจะต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆคาลิปเปอร์มีแยกออกมาเป็นสองแบบนะครับ
ครับผม
ค่ะ
คาลิปเปอร์มีเอ่ออย่าง อาร์ หนึ่ง เนี่ยเขาเรียก float type ก็คือ
เป็นยังไงครับอธิบายนิดนึง
มันจะขยับตัวเองได้ครับคาลิปเปอร์เนี่ยจะขยับตัวเองได้
อ๋อ ก็คือมันมีสูบเดียว เพราะเพราะมันมีสูบเดียวด้วยหรือเปล่า
เอ่อครับ เพราะมันมีสูบเดียวด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ ครับผม
หรือมันมีสองสูบแต่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม
การทำงานของเขาคือเอ่อด้านในพระเบรกมันจะดัน
ครับผม
แต่ด้านนอกเนี่ยมันจะดึง
อืม
ครับแล้วตัวคาลิปเปอร์เนี่ยเป็นตัวถอยหลัง
ครับ
ก็คือดันกับดึงก็เป็นการบีบ
บีบเข้ามานะครับตัวข้างในดันตัวข้างนอกก็ดึงเข้ามา
เข้ามาครับผม ใช่ครับ
ครับอืม
ก็คืออันนี้เรียกเอ่อ float type
นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรก
แล้ว ใช่ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ที่เขาเรียก
ครับผม
fix type
Fix type คือ
fix type ก็คือมันอยู่กับที่
ค่ะ
สังเกตดูร้อยมันจะร้อยลง
ล็อก
อ่า
ล็อก
ล็อกไว้เลยใช่ไหมครับผม
ล็อกไว้เลยแล้วลูกสูบเนี่ยจะอยู่สองฝั่ง
ครับ
อืม
ครับลูกสูบสองฝั่งเนี่ยมันยิงน้ำมันออกมาด้านนี้ก็จะดันด้านนี้ก็จะดัน
ครับ ก็คือง่ายๆอ่าจานเบรกอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ
ลูกสูบซ้ายขวาดันออกมาในปริมาณที่เท่ากัน
ดันเข้า
ใช่ครับ
ก็บีบเข้ามาพร้อมกัน
ครับก็คา
ค่ะ
อืม
ลิปเปอร์ก็จะเป็นสองแบบ
ครับผม
ค่ะ
ครับ float type กับ fix type สองอย่างครับ
อืม
อ๋อ แบบไหนดีกว่ากัน ถ้าจะให้สอบถามณตรงนี้เลย
ครับ
แบบไหนดีกว่ากันและที่แนะคุณเนี่ย
หรือว่าขึ้นอยู่กับรุ่นไหม
ต้อง
อืม
ครับ
หรือว่าขึ้นอยู่กับรุ่นรถด้วย
ต้องขึ้นต้องขึ้นอยู่กับรุ่นรถด้วยแล้วก็เอ่อล้อแม็กของลูกค้าที่ว่ามาใหญ่เล็กแค่ไหนบางคนเนี่ยมาสิบห้าเราก็จะจัดอ่าเป็นสี่
ค่ะ อืม
pot แต่ว่าเป็นรุ่นเล็กให้แล้วก็จัดเข้ากับจานเรา
ค่ะ
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยที่ที่มาเนี่ยแม็กยี่สิบใหญ่มาก
อืม ครับ
เขาก็อยากจะโอ้ตัวใหญ่เลย
ครับ
เราก็จัดหก pot ได้
ครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับตัวล้อแม็กด้วย
อืม ก็ขึ้นอยู่กับล้อแม็กแล้วก็ขึ้นอยู่กับจาน
ค่ะ
ครับ
นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกค้านะครับ มีคาลิปเปอร์เบรกมีมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีจานเบรกเนี่ย เราจะสามารถที่จะสร้างจานให้ติดตั้งกับคาลิปเปอร์เบรกของลูกค้าได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้ใช่ไหมก็คือ
ยินดีมาก
made to order เลยนะค่รับ
ใช
ถ้าเกิดว่าโอเค ถ้าเกิดว่าผมมีผ้าเบรกคิดว่าอันเนี้ยของผมมีมีดีอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าโอเคผมอยากได้จาน Run Stop ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
made to order ได้
ใช่
อ๋อ ยินดีทุกรุ่น
ทุกรุ่นสามารถเอ่อทำมาเอ่อเอามาแล้วมาประกบกับจาน
ทุกยี่ห้อ
Run Stop ได้เพราะว่าเรามีทั้งจานชิ้นเดียวจานสองชิ้น
ครับ
ค่ะ
ที่จะต้องสร้าง
ครับ
hub ขึ้นมาแล้วก็สร้างอะแดปเตอร์เข้ามาต่อเนี่ย
ครับ อธิบายนิดนึงครับ จานสองชิ้นเป็นยังไงเอ่ย เพราะปกติแล้วตัวจานมันก็เป็นชิ้นเดียวนะผมเห็นนะอ่าจานสอง
ชิ้นเดียวเราเห็นชิ้นเดียว
ค่ะ
ชิ้นเป็นยังไงเอ่ย ช่วยอธิบายนิดนึง
ครับถ้าจานสองชิ้นนะครับก็คือเอ่อมันจะมีเป็นเหมือนโดนัทนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราเห็นภาพนะครับโดนัทจะเป็นวงกลม
ครับ
ตรงกลางจะเว้าๆ
ครับผม
จานสองชิ้นนี่ครับหน้าตาคล้ายๆโดนัท
ครับ
เป็นจานข้างนอกตรงกลางไม่มีอะไรเลย ที่ตรงกลางไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับเพราะว่าเราสามารถดัดแปลงได้
อืม อ๋อ
ที่เราเรียกฮับก็คือหมวกมันนะครับ
จะไม่มีไม่ง่ายเหมือนเหมือนฮับตรงกลางตรงนี้ใช่ไหม
ใช
จะไม่มีตรงนี้
ใช่ครับ
่
อ๋อนะครับ
จะไม่มีตัวนี้ก็คือถ้ารถอะไรที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราต้องการแปลง
ครับ
เราก็จะทำหมวกตัวนี้ครับ
ทำเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นมา
แล้วก็ใส่กับจานตัวนั้น
ครับผม
ใช่
อ๋อ ก็คือว่าก็คล้ายๆกับ Made to Order เพียงแต่เรามีมีจานของเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าดุมฮับตรงกลางก็สร้างตามแบบของรถนี้นั้นๆไป
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ อ๋อ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า คือจะบอกว่าไง รับทุกอย่างสามารถที่จะดัดแปลงได้
นวัตกรรมมีนวัตกรรมใหม่ๆตลอดที่นี่
ใช่นะครับ ก็สามารถที่จะดัดแปลงได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ค่ะ
ทีนี้ ตลาดที่ส่งออกของ Runstop ณตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่ นอกเหนือจากในไทยที่เราคุมไปแล้ว
ตอน
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในกำมือตอนนี้
ใช่
ตอนนี้เราแบ่งนะคะอย่างในประเทศเราอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่างประเทศอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
จากตอนแรกมีที่สิงคโปร์ ตอนนี้มีต่างประเทศมีประเทศ
ค่ะ
ตอนนี้เราไป
ไหนบ้างครับ
ยี่สิบเก้าประเทศ
เอ่อเอ่อยี่สิบเก้าประเทศแล้ว
ยี่สิบเก้าประเทศโอ้
แล้วก็ไปตะวันออกกลาง
นอกจากนี้โซนเอเชียไปตะวันออกกลาง
เอ่อออสเตรเลีย
ค่ะ
ครับ
นิวซีแลนด์
ครับ
ค่ะแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
ครับ
เอ่อแล้วก็อย่างทางเซาท์แอฟริกา
ครับ
ค่ะ
ค่ะเขาก็ใช้เอ่อญี่ปุ่นล่าสุดญี่ปุ่นด้วย
ล่าสุดเลย
ค่ะ
อ๋อ จานเบรกไทยไปถึงญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็นำกลับเข้ามาเป็นอะไหล่ญี่ปุ่น
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็ เอ้ย จานเบรก Runstop ญี่ปุ่น บางทีบางคน จานเบรก Runstop ญี่ปุ่น เฮ้ย ญี่ปุ่นผลิตจานเบรกด้วย <laughs> ของ Runstop เปล่าเลย ของคนไทยนี่แหละครับ นะครับ ที่เรียกได้ว่าผลิตส่งออกไปแล้วก็นำเข้ามา
ใช่
มาถึงวันนี้ครับ
เรียกได้ว่าไปทั่วโลกอ่ะ
ถ้าผมจะให้ถามไม่
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าพี่จะจำได้หรือเปล่า ติดตั้งไปกี่คันแล้วครับ
โอ้ย
เยอะ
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 มาก ออเดอร์เยอะ
มาก
เยอะมากเพราะจริงๆของเราเนี่ยทำทาง
มาก
after market ด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นตัวอัปเกรด accessory ตัวนี้ขึ้นมาด้วยออ
ครับผม ครับโอ้ก็
ค่อนข้างเยอะหลากหลากหลาย
ก็น่าจะหลาย หลักเยอะมากนะ ก็ผมถามนี่ก็ผมแกล้งถามพี่เองแหละพี่
เอาเอาประเมินสัก หลักห้าหก
<laughs> ถ้าถ้าได้อย่างชุดดิสเบรกหลังเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็มีเป็นหมื่นได้แล้ว
ก็หมื่นขึ้นครับหมื่นขึ้น
หลักห้าค่ะพี่
ค่ะ
อืม
ปอม
หลักห้านะ
ครับ
มหาศาลนะคะ
ก็เอางี้ดีกว่า เรียกว่าเยอะมาก
ค่ะ
ถามอีกคำถามหนึ่งดีกว่าครับ คำถามสุดท้ายถามว่า ต่อจากนี้ไปจะมีสินค้าไหนที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าเรียกได้ว่าจะออกสู่ตลาดในอนาคตอันใกล้เนี้ย
อืม เหมือนเป็น new idea ของเราเพิ่มต้นเพิ่มขึ้นมา
ใช่
คือณตอนนี้เรามีตัวสินค้าเพิ่มเติมขึ้นมาก็
อีก
ครับ
จะเป็นตัวสาย on brake
สายออนเบรกนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้
ใช่ ใช่แต่ว่าของที่เราเป็นที่เราทำมามันจะเป็น
ครับ เป็นเหมือนสายถักครับ
เหมือนสายถัก
สายถัก
ที่ที่เขาเรียก
นะ เป็นเหมือนสายถักสแตนเลสเหมือนกันใช่
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมครับ อืม นะครับ
ก็เป็นการเพิ่ม Product ขึ้นมา
ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ก็ต้องวุ่นวายกับไม่ว่าจะเป็นจานเบรกคาลิปเปอร์แล้วก็สายอ่อนนะครับ
ค่ะ
อนาคตน่าจะไปถึงแป๊มเบรก เอ้ย แป๊บเบรก ปั๊มเบรก ขึ้นไปถึงนั่นเลยหรือเปล่า อันนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่าอันนี้ก็
ถูกต้องพี่ปอม เรียกได้ว่าครบวงจรกันไปแล้วนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อกับ
ครับ
Run Stop ค่ะ
ครับ